สวัสดีค่ะนักเรียน นะคะ ชั่วโมงนี้เราก็มาพบกัน ในเรื่องของชนิดของคำนะคะ ซึ่งเราเรียนไปแล้วในชั่วโมงที่แล้ว1ชนิดนะคะ อันนี้ครูจะย้อนแล้วก็ทบทวนให้นักเรียนนะคะตามไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมกับเปิดหนังสือนะคะ หลักและการใช้ประกอบการ สอนของครูนะลูก แล้วนักเรียนจะได้เข้าใจนะคะ ฟังไปด้วยแล้วก็ดูหนังสือประกอบไปด้วยนะ มาดูนะคะในหน้า 140 เท่าไหร่คะลูก 143 นะคะ เปิดตามไปเลยนะคะ มาดู นะคะ อันนี้เป็นแผนผังการเรียนเรื่องของชนิดของคำนะคะ เราเรียนไปแล้วในเรื่องของคำนาม คำสรรพนาม ที่จะเรียนชั่วโมงนี้นะคะ แล้วก็จะมีคำกริยาชั่วโมงต่อไป เอาละมาทบทวนในเรื่องของคำนามอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก ในเรื่องของคำนาม เขาแบ่งออกเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะและคำนามชี้เฉพาะ นะคะ นักเรียนดู นะคำนามนะคะ เราสรุปได้ว่าคำนามคือคำที่ใช้เรียกคนพืชสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่นะคะ ซึ่งบอกแล้วว่ามีทั้งคำนามไม่ชี้เฉพาะและชี้เฉพาะ นะคะ ต่อไปดู ไปดูยกตัวอย่างคำนามไม่ชี้เฉพาะ เป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วไป ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจง สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เช่นชาวนา เห็นไหมคะ ชาวนาในประเทศเรานี่มีเยอะแยะอาชีพทำนา ใครทำนาเราก็เรียกว่าชาวนา นะคะ แล้วก็ภาพต่อไปเป็นนกยูง นกยูงเห็นไหมคะ มีหลายตัวนกยูงมีมากมายนะคะ ไม่ได้ระบุว่าเป็นนกตัวใดนะคะ ภาพต่อไปคือโรงเรียน โรงเรียนก็มีหลายโรงนะคะ ไม่ได้ระบุว่าชื่อโรงเรียนอะไร อันนี้เป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะ ต่อ ไปดูคำนามชี้เฉพาะ เป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ ชี้เฉพาะเนี่ยบอกแล้วนะคะ ว่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นะคะ จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นะคะ ในภาพแรกเห็นไหมคะลูก เช่น ธงไตรรงค์ ธงเนี่ยมีหลายชนิด นะคะ แต่ที่ชี้เฉพาะก็คือธงไตรรงค์มีหนึ่งเดียวเท่านั้น นะคะ จึงเรียกว่าคำนาม ชี้เฉพาะ ต่อไปภาพที่สองเรือสุพรรณหงส์เรือก็มีเยอะแยะมากมายหลายลำ แต่เรือสุพรรณหงส์มีเพียง ลำเดียวนะคะ จึงบอกว่าเป็นคำนาม ชี้เฉพาะเอาละค่ะจบไปเรื่องคำนามแล้วนะคะต่อไปเราจะขึ้นเรื่องของคำสรรพนาม นะคะนักเรียนพยายามทำความเข้าใจนะลูก เรื่องคำนามจบไปแล้วทีนี้เป็นเรื่องของคำสรรพนาม เห็นไหมคะคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม เพื่อไม่ต้องใช้คำนามนั้นซ้ำอีก หรือคำสรรพนามที่ใช้ในการสนทนาเราจะแบ่งออกเป็นสรรพนามแทนผู้พูด สรรพนามแทนผู้ฟัง สรรพนามแทนผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะแทนผู้พูดก็คือตัวเรา นะหรือใช้แทนว่าดิฉัน หนูผม กระผมหรือข้าพเจ้าถ้าเป็นพระสงฆ์เราก็จะ ท่านก็จะแทนตัวท่านว่าอาตมาเห็นไหมคะเวลาพระ พูดนะอาตมานะคะ แทนคำสำหรับพระสงฆ์ ต่อไปเป็นสรรพนามแทนผู้ฟัง ผู้ฟังก็คือคนที่สนทนาด้วยก็คือคุณ เธอถ้าเป็นพระสงฆ์เมื่อกี้เป็นแทนผู้พูดก็คืออาตมาแต่พอ แทนผู้ฟัง พระสงฆ์ท่านจะบอกว่าโยมก็หมายถึงคนที่เราที่ท่านคุยด้วยอยู่นะคะ เรียกว่าโยมนะคะต่อไปเป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง นะคะเช่นเขา เขา มัน ท่าน หรือพระองค์นี่แทนผู้ที่เราทำไมคะกล่าวถึง เอาต่อไปดูนะคะตัวอย่างบทสนทนาระหว่างอ้อมกับแก้วนะคะเด็กผู้หญิงนี่น่าจะเป็นอ้อมเนาะเพราะเป็นเด็กผู้หญิง อ้อมบอกว่าสวัสดีจ้า วันหยุดที่ผ่านมานี้เธอไปไหนมาบ้าง เล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ ฉันไม่ได้ไปไหนเลยเพราะคุณพ่อท่านไม่ว่างนี่อ้อมพูดนะคะ ต่อไปเป็นแก้วตอบดู ฟังนะคะแก้วจะตอบว่าไงผมไประยอง ได้เล่นน้ำทะเลกลางคืนไปดูเขาจับปลากันด้วยสนุกมาก ถ้าเธอไปต้องชอบแน่เลยนะคะแก้วบอกอย่างนี้ นะคะ ต่อ ไป เป็นสรุปให้ฟังว่าจากบทสนทนาข้างต้นเนี่ย คำสรรพนามเราจะใช้แทนผู้พูดก็คือฉันผมคือตัวเรานะคะแทนผู้พูดและแทนผู้ฟังก็คือเธอหรือคุณ นะคะ ส่วนผู้ที่ถูกกล่าวถึงก็คือท่าน เขาหรือถ้าเป็นสัตว์ก็ใช้คำว่ามันนะคะอันนี้เป็น เรื่องของคำสรรพนามนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนไป นะคะไม่ใช่การบ้านแต่ว่าจะฝากให้นักเรียนมีเวลาไปอ่านทบทวนนะคะในเรื่องของชนิดของคำเราเรียนจบไป2ชนิดแล้วนะคะในเรื่องของคำนามและคำ สรรพนามนะคะ นักเรียนไปนั่งทบทวนแล้วเราจะได้เรียนในชั่วโมงต่อไปนะคะลูกในเรื่องของคำกริยานะคะสำหรับวันนี้เราก็พอแค่นี้อย่าลืมนะคะมีเวลาไปทบทวนนะลูกนะ สวัสดีค่ะ